มันเลยพุ่งปืนมาแล้ว
จับไปเลยยึด
คนนี้ใช่ป่ะ
เฮ้ยตำรวจป้องกันตัวไม่ได้ใช่ไหม
ผมยึดสนับผมก็ยึดไม่
ตายใช่ไหม
ป้องกันตัวเลยครับบ้านผม
เขตไหนก็ต้องยึดเหมือน
วิกูออกจะไรวะเนี่ย
เอาเอาเอา
ออกมา
ออกมา
เอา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 
ไม่ตรงไม่ตรงเท่านั้น
นะครับเพื่อนคุณโดดเองนะครับ ออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ
คุณชนนะทำไมอ่ะ
ออกมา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 
ตัวนึง
พี่อาตีไปเลยพี่ ตรงไหนคือตรงไหนคือคือเขตบ้านเขาครับเนี่ย
เขตบ้านเขาก็ปูนไง
อ้าว อยู่ครับ
อันนี้เขตบ้านป่ะ
ข้างนอกเหรอครับ
ใช่ครับแต่เท้าเขาแต่แต่ปูนบ้านเราเลยครับ
แต่ถ้าเป็นข้างนอกนะข้างนอกไม่ใช่
ปูนครับดูเท้าเขาดิ
เออ
ซ่อมบ้านเดี๋ยวซ่อมบ้านก่อน
พี่ เจ เค แจ้งบุกรุกบ้านไหมครับเคสเนี้ย
แจ้งครับ
แจ้งดิครับแจ้งครับแจ้งครับ
อ่าตำรวจที่ยิงลูกลูกซองบนรถอ่ะเดี๋ยวเพิ่งผบตำรวจที่ยิงลูกซองบนรถไม่เห็นเหรอเขาต่อยผมอ่ะในบ้านอ่ะไม่ยึดอาวุธเหรอ
ไม่รู้ครับอันนี้ให้ตำรวจ
ไม่ได้กินเนี่ย
ตำรวจ
ตะกี้เนี่ยมีคนยิงลูกซองอ่ะอยู่ข้างบนน่ะตำรวจเห็นเปล่าผมโดนต่อยนะ
ตำรวจคุยเออนะเขาแจ้งเขามาแจ้งอ่ะ
หมอครับเดี๋ยวชูเองก็ได้ครับเพื่อนอ่ะ
ถามตำรวจหน่อยตำรวจได้ยินไหมครับตำรวจ
พี่เม้งเอาเอาศพเพื่อนเดี๋ยว
ครับไม่ตะกี้เนี่ยเห็นเห็นเปล่าเห็นป่ะที่ยิงลูกซองอยู่ข้างบนน่ะว่าผมโดนต่อยอ่ะอันนี้ยึดอาวุธไหม
ลองไปถามคนตรงนี้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ยิงเลยอ่ะผมเหตุการณ์ตรงนี้อยู่
หมอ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 ปล่อยศพเลยครับ ตรงนี้
ฮัลโหลตะกี้ใครเห็นป่ะฮะตำรวจ
ลุงผมอยู่บนรถที่เขาเอาที่สนับต่อยต่อยกันนะครับ
นั่นไงนั่นไงเอาผบให้ทำไมอ่ะ
อ๋อคนไหนสรุป
ไม่รู้คนไหน
คนไหนผมไม่รู้คนไหนอ้าวล็อกไว้ตำรวจล็อก
ไม่มันเป็นเอ้ยตำรวจมันเป็นการป้องกันตัวหรือเปล่า
ป้องกันตัวอะไร
ที่ตำรวจไม่ได้ทำอะไร
จับเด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 
มันเลยพุ่งปืนมาแล้วมันเลยพุ่งปืนมาแล้ว
จับไปเลยยึด
คนนี้ใช่ป่ะ
เฮ้ยตำรวจป้องกันตัวไม่ได้ใช่ไหม
ผมยึดสนับผมก็ยึดไม่
ตายใช่ไหม
ป้องกันตัวเลยครับบ้านผม
เขตไหนก็ต้องยึดเหมือนกันนะ
เขตบ้านครับ
เรียบร้อย
แล้ววะไม่บ้านผมผมต้องป้องกันตัว
ลึกลักเลยนะเว้ย
ซีเทะซีเทะ ป้องกันตัวบุกบ้านไอ้สัส ป้องกันตัวบุกบ้าน เฮ้ยมีเงินห้าสิบเหรียญปะ
ไอ้ไทยเอา อี เอ็กซ์ พี ไปแลก
สวัสดีครับลุง
มีเงินยี่สิบไหมห้าสิบห้าสิบ
ซ่อมประตู
ไม่มีครับลุงผมกดมาพอดี
ซ่อมเร็วขึ้น
ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย
เชี่ย
ต้องบอกมัน
ถ้าเกิดปีนได้เออถ้าเกิด
ว่าประตูเนี้ยมันมันเอารถมาปีนได้
ดีจีกำลังตาแดงก่ำโดนตะกี้ไปดีจีกำลังตาแดงก่ำ
แย่งเงินแดง
เฮ้ยดีจีกำลังตาแดงก่ำไปเหี้ยเจอช็อตตะกี้ที่ไปอ่ะ
บ้านมันเขตปูนก็มีอยู่นิดนึงอ่ะ
ดีจีกำลังตาแดงก่ำผมว่าน่าจะไปเถียงกับตำรวจสุดใจอยู่ในสอนอตอนเนี้ยโบบะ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 อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยแต่บ้านเราแม่งบอกป้องกันตัว
เขาบนหัวมึงหรือเปล่า
ผมอยากรู้ว่าตำรวจจะฟังหรือเปล่า
ไง
งั้นให้มัน
เฮ้ยใครไม่มีเกาะใครไม่มียาใครไม่มีเกาะไม่มียาฮัลโหลมีเปล่าเกาะพร้อมเปล่าสวนกลับเลย
กรอบ
ไปไปสวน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 ไปบ้านมันมีระเบิดบ้านมีระเบิดเปล่า
เอาระเบิดไปด้วยนะ
มีครับระเบิดในรถมี
พี่พี่พี่ผมไม่มี
น่าจะไปบ้านไม่มันน่าจะไปโรงพยาบาลป่ะมันน่าจะอยู่ในเมืองไม่มันน่าจะอยู่ในเมืองมันน่าจะอยู่ในเมือง ในเมืองหรือสอนอไปในเมืองหรือสอนอ
สวน
บอกแล้ว
<laughs>
เขตบ้านดีจีคือเขาทั้งลูกเลยอ่ะ งั้นงั้นของั้นขอทางสนามแล้วกัน
เร็วเร็วเร็วเพื่อนจะไปแล้วเร็วเร็วเพื่อนจะไปแล้วเพื่อนจะไปแล้ว น่าอยู่แถวเมืองอ่ะ เพราะว่าเพื่อนจะโดนยึดอาวุธ ไอเชี่ยแจ็ค เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยภาพเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้กระดุกกระดุกกระดุกอ่ะ
ไม่ภาพกูเป็นไรอ่ะจอกูอ่ะ
เป็นไรครับ
เป็นไรครับ
อ๋อลุงบักไฟอาสามสามเปล่า
สามสามมึงปิดดิมึงปิดไฟดิ
ปิดไฟ
กี่ล้อ
สามสาม
โอ้ยเหี้ย
ปิดแล้วครับปิดแล้วครับ
ตัดชั่วการจอพังไอ้เหี้ย
ก็เห็นเหมือนกันเมื่อกี้
ไปไปมันอยู่แถวเมืองตามมาอย่าอย่าไอ้นี่กัน เฮ้ยเวลามึงสู้มึงไม่เปิดไฟ อาร์ สามสาม ใส่แม่งวะ ฝั่งนู้นไง
เอาชนกันเองเบ้า
เฮ้ย อาร์ สามสาม ปิดไฟดิสัตว์ อาร์ สามสาม ปิดไฟดิ เฮ้ย อาร์ สามสาม ปิดไฟหน่อย
กูบอกให้มึงปิด
เปิดทำเฮียอะไรสัตว์ แม่งเปิดใส่พวกมันนู่นมันอย่าเปิดเปิดใส่กู
ส้มคันสีส้ม
รถพังแล้วรถพังแล้วจะลงแล้วจะลงแล้วจะลงแล้ว
จอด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 
เดี๋ยวลง
ลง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  ระวังระวัง
เอาปืนออกก่อน
ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกเองไม่คมพอเองไม่คมพอ
ลมเป็นกุ้งลมเป็นกุ้ง
งงมัน
ตายไปดิเหี้ย
สวย
ชุบหน่อยสวยเอาไปเอาไป
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
แจ๋วเลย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 เอ็งแทงนี้แจ๋วเลย
ชุบชุบชุบไปพี่ไม่ได้ชุบ
ชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนเอ้ยตายกู
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
อะไรครับ
อมอมห่อห่อได้ห่อห่อได้ห่อ ห่อได้ห่อห่อได้ห่อเดี๋ยวตำรวจมา
อุ้ยโทษพี่
ห่อได้ห่อห่อได้ห่อเล่นเลยห่อเลย
แล้วกูจะตี
เซิร์ฟไปห่อเซิร์ฟไปห่อปล่อยไปปล่อยไป
แล้วก็หัว
อาจ้ะอาจ้ะ
เล่นดิชุ
อ้าวไม่มีห่อห่อ
แล้วกูจู
หอยหน่อย
แล้วกูขี้
ผมกดให้ผมกดให้ผมกดให้
ขี้เหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
พี่พี่ตีเรื่อย
แล้วเขาจ้วงกัน แล้วเขามึน มึนอยู่
ๆอะไรมึงอะไรของมึงเนี่ย
ตาย
ควยอะไรสัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ห่อไปห่อไป
บอย
ห่อไป
นี่มึงแตะเพื่อนกูเหรอเฮ้ยหลบไปหลบไป
บอยบอยบอยไปแล้ว
เมื่อกี้ไปวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
รถเพื่อนไปขึ้นไป reset ที่บ้านไป reset ที่บ้านบอย
เป็นแท็กนะครับ
ทำไมกูมึนวะ ไอ้เหี้ยผมบั๊กชัวร์เลยสัตว์มึนโคตรนาน
เฮ้ยเซิร์กเซิร์กไปอีกศพนึงเซิร์กเซิร์กอีกศพนึงเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนจะชุบเฮ้ยเฮ้ย
ให้ให้ตำรวจให้ตำรวจทำงานให้ตำรวจทำงานครับ
มึงมีศพมึงก็หลบไปสิมิโอ
ครับพี่
ช่วยกันทันทีผมก็ต้องช่วยเพื่อนผมสิครับ เฮ้ย แต่จะไม่ทน ไม่เยาวราช
ทำคดีไปทำคดีหน่อยไปทำคดี
ออกมากว่าออกแล้วขึ้นรถมา
ตรงตรงนี้ห่อตรงอาห้าสิบห่อ อ่า ห่อห่อห้าสิบห่อ
กว่าขึ้นช้าไปไอ้หนู
โรงพยาบาลพี่
ปล่อยหมอชุบปล่อยหมอชุบไม่ต้องชุบเพื่อนปล่อยให้หมอไปเลย เสียของฟรี ตามไปเล่นโรงพยาบาลต่อ มีของซ่อมบ้าน reset แล้วเอาต่อ reset แล้วเอาต่อเดี๋ยวมันอยู่โรงพยาบาล
ในบ้านเหลือ
ในในในบ้านศพเป็นดงแล้วครับ
ช่วยไปหน่อยได้ไหมลุง ติดศพครับ
โหยให้คนมือดีไปเลยไอ้ทรงไอ้เซิร์กอ่ะ
ไม่อยู่เลยไม่มีใครอยู่เลย
เซิร์ก โทรเรียกไอ้เซิร์กดิเซิร์กยังไม่ตาย น่าจะไปยืน act อยู่แถวนั้นน่ะไอ้เหี้ย
ลุง
อยู่ไหนในบ้านเต็มเลยศพเยอะมากเซิร์กเขา reset บ้านกันเว้ยมึงอย่าช้าไอ้เหี้ย ได้ยินปะ เซิร์ก
สบู่หมดยัง
ฮัลโหลครับลุง
ไม่อยู่ไหนอยู่ไหน
เลือดแป๊บ
ผมมามาเกาะครับผมไม่ได้ครับเมื่อกี้
มา มาเอาเกาะเหี้ยอะไรศพอยู่ในบ้านมึงไปเอาเกาะรีเบลเหรอเพื่อน reset กันที่บ้านเว้ยเซิร์กมึงแยก
อ้าวครับแล้วไปไปครับ
Yeah, อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู Coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชุกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ G T I อีกอู้อู้ Get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity อ่ะ J K real อ่ะ Fuck you wanna be อ่ะ Get it มาได้ rich อ่ะ real family อ่ะ
แบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีกเขาว่า